เรียกว่าเป็นตัวจี๊ดดีกว่า
อ๋อตัวจี๊ด
เออตัวจี๊ด
ใช่ค่ะ
โอ้นี่ภาษายุคนั้นเลยนะตัวจี๊ดเนี่ย
สาวมั่น
ใช่ <laughs> แต่ว่าคือใน part เด็กอะเขาจะเป็นเด็กที่แบบไฟไฟนิดนึงคือเป็นคนตรงๆโตขึ้นมาก็ยังเหมือนเดิมแต่ก็อาจจะมี
อืม
part บางอย่างที่ มีมากกว่าการแบบโมโหหรืออะไรก็ตามหรือการเอาชนะก็อยากให้ติดตามตั้งแต่แบบแรกจนถึงตอนโตเลยว่าแบบพัฒนาการของตัวละครมันเกิดขึ้นเพราะอะไรอะไรยังไงแล้วแต่ละตัวเกี่ยวข้องอะไรกันยังไง
ค่ะ
สรุปว่าทำไมไม่เหมือนพ่อเหมือนแม่
เออ
เพราะว่าเขาเป็นคนตรงๆไงคะ
ยุคสมัยมันเปลี่ยนไป
ใช
เอ่อ
แบบว่าเด็กก็จะมีความมั่นใจในตัวเองมากขึ้นอะไรอย่างนี้หนูตอบไม่ตรงคำถาม
เออ
หนูเป็นไอซ์ตอนเช้า
อย่าจิกตาใส่พี่สิคะ
เออ เออเออคืออะไรเนี่ย
หนูกรีดอายไลเนอร์ยาวไปหน่อยค่ะ
อ่า
อ่ะมาที่โบ๊ทบ้าง
เป็นทาย
ครับ ของผมก็จะเป็นถ้าเป็นใน part ผม จะเหมือนทำตามความฝันและจะไปเรียนเป็นนักเรียนนายร้อยตำรวจ
เออ
ใช่ก็จะเห็นในตัวอย่างเป็นเครื่องวงเครื่องแบบอะไรเงี้ยแล้วก็เหมือนเดิมตั้งแต่เด็กยันโตก็จะตามจีบพรรณษา
ค่ะ
มาเรื่อยๆเลยนะครับแต่ว่าเขาก็ยังคงเส้นคงวาก็ไม่สนใจเราเหมือนเดิมอะไรเงี้ยแต่เราก็ไม่ย่อท้อแต่พรรณษาก็จะไปชอบพี่กันจะเป็นแบบว่ารักหลายๆเศร้าหน่อยอะไรเงี้ยครับ
อ๋อ ค่ะ
แล้วก็จะมีในมุม
อืม
part ของครอบครัวด้วยก็จะเห็นบรรยากาศต่างๆความอบอุ่นเป็นต่างจังหวัดในยุค 90
ปั่นจักรยานนี่ปั่นเป็นกันทุกคนใช่ไหมคะ
ใช่
มีใครต้องมาหัดปั่นจักรยานในเรื่องนี้บ้างไหม
ไม่มีนะไม่มี
อ้าว
ไม่มีทุกคนปั่นเป็นหมดแหละใช่นี่ก็เป็นแบบเหมือนบรรยากาศเด็กๆต่างจังหวัดเขาก็จะมาปั่นจักรยานเล่นกันอะไรเงี้ย
นึกถึงวันวานนะ
เออนึกถึงวันวาน
ใช่แล้วก็จะเป็นเหมือนเป็นลูกพี่ลูกน้องกันเป็น
คือโตมาด้วย
สี่คน
ค่ะ
กัน
ใช่ตระกูลสมัครเขตกรครับ
ครับผม
อ๋อค่ะเออพูดถึงสกุลนี้เนี่ยนะคะ